สวัสดีครับ พักเที่ยงครับ โอ้ย เราเป็นย่างหนูแบบไหนวะเนี่ย
ย่างแบบในหนัง
ฮะ
ย่างแบบในหนัง
ยังวะ
หนังก็ย่างนี่แหละไม่ได้แดง
มันสุกอยู่โบหางขนาดนี้ไหม
คือคือนั่งไทยหนังไทยแต่ก่อน
โอ้
ไอ้อังกอร์อะไร
วันนี้เราจะกินข้าวกับย่างหนูครับนี่
อังกอร์ ก็ย่างไก่แบบนี้แหละ
กินที่อ่าหน้างานนี่แหละ
ไปไหนคนเดียว
ฮะ
มันไปนู่นคนเดียว
ไอ้มอนนะ ไปเอาโทรศัพท์ที่ไหนเราบอกกินอะไรได้มา
เออ มันสุกบนนี่ย่างแบบนี้ไหม
ความร้อนดีว่าร้อนน้อยนี่ใต้ลม
ล่ะ
ยืนอยู่ใต้ลมตรงนั้นเลย มันร้อนใต้ลมตรงนั้นเลย
แสบๆเลยมันนี่ กินหนูย่างเลยพี่น้องเลยมันดีบนนี่ หึ ทานหุงข้าวอยู่ นี่ก็ได้กับข้าว อ่า โอ้ กับข้าวเยอะอยู่ดิล่ะ นี่ นี่ครับ ผัด หมู อืม โอ้ผัดขิงมาเช้าหมดแล้วบ่ เอา หมดแล้วบ่ นี่ทำน้ำจิ้มย่างหมูเอ้ยย่างหนูกิน ผัด โอ้ หลายอยู่กับเขานี่ กินเย็นได้อยู่
ไม่ไหม้นะ
บังลม
เอาไม่ไหม้นะ
ไม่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 
ฟังผมก่อน
อืม พี่โอเร่งเร่งเท่าไหร่นะ ครึ่งหนึ่งบ่ กลางพอดีเลยนะ
กลางที่มันมีตุ้ง
เท่าเท่าผมเร่งไหม
ที่เร่งเลยตรงไหน
ผมก็เร่งกลางนั่นแหละ
เร่งกลางกันเลย
แต่เหมือนมันเสียงมันเบามากเลย
เบา
เสียงต่ำรอบต่ำ
เร่งแรงกลัวเอาไม่อยู่ป่ะ แต่มันใส่มัน
แค่นั้นแหละความเร็วมันก็อยู่แค่นั้นแหละเร่งก็เท่าเดิม
มัน มันมันรู้สึกว่ามันใส่ดินมาตรงข้างหน้าจงอางยากกว่ารถเล็กนะ
โอ้มัน
กลัวกลัวมันโดน
หลัง
จงอาง มันกะยากอยู่
ดึงเย้ยตัวใหญ่ขนาดนี้โดนนิดเดียวเท่านั้นแหละ
เออ เออเราไม่ไม่เอาไม้หมดแล้ว อะไร
โดนทีนึงจังหวะดันไงดันดินเลย
คือ ฮะ
เรื่องไม่ได้เรื่องอะไรเลย
มันจะโดนช่วงปลายปลายฟัน
เออนั่น
ยกขึ้นเลยถ้าไปหงาย
เหลืออยู่ เอาเอาเททิ้งไป
หงายยกขึ้นด้วยเรียบร้อย
เนี่ยเอา
ได้ไงนี่ผมมีแต่สลัด
เทล่างเอา
สลัดสลัดแบบ
กับข้าวเยอะอยู่
เปลี่ยนแล้วไอ้พวกยำเนี่ย
เอฟ ซี บอกว่าบอกอาจารย์โอให้ตักเต็มปุงกีหน่อย
เดี๋ยวต่อข้อกุ้งสีหน่อยนึงพี่
เดี๋ยว เรามาถามดูว่าทำไมไม่เต็มปุงกี
เต็ม
เต็มไหม
เต็มครับ
เต็มบ่
ครับก็อาจจะถ่ายช่วงจังหวะไม่เต็มและตอนที่เต็มเห็นถ่ายมั้งเลย
โอ้ เออ
ว่ารถออกเยอะยาก
เออ
ใช่ไหม
แต่ปุงกีนี่มันอุ้มไม่ได้เนาะ
ออกเรื่องนี้มากเลยมันมันไปเลยไม่ไปเลย
เนาะ มันอุ้มไม่ได้เหมือนในไอ้ Mark Two เลย
มาทูนอุ้มไป
อ่า
อุ้มมาทีเดียวปุ๊บ
แปลกเนาะ Mark Two อุ้มแบบมันติด arm เลยเนาะดินอะ
ติดเลย
แต่คันนี้อุ้มไม่ได้ ดินไม่ติด arm เลย
อันนี้ถ้าเจาะลงได้ก็ลงเลยใช่ไหม
ครับเจาะลงได้ลงเลยแล้วลงได้ไหมเคมันเนี่ย
อย่างแข็งๆเหมือนเดิมแต่
นี่
ถ้าก้อนๆอ่ะ
ฟังมุมมุมเนี่ยมุมขวามือมันอ่อน
ถ้าก้อนๆไปตักใส่ที่สองที่สอง ที่หลังอ่ะตักใส่ก่อนมันยุบ
มันยังไม่เป็นมันเป็นก้อนเล็กไง
ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็เอามาได้แปลงเราอย่างหนาเลย
อืม
มันประมาณเมตรหนึ่ง
ได้หมดเลยยิ่งใหญ่ๆยิ่งดี
ให้แต่ตักให้แต่ตักได้อะ
ก้นใหญ่ๆยิ่งดียิ่ง
แต่ต้องแต่ต้องวางที่หลังดินนะจะเอาดินวางก่อนนะ
ถมเต็มเร็ว
ต้องเคล็ดแล้วแบบนี้ ไอ้วาง
ไอ้ปลากินยังไปกิน
เออ เราคืนนี้ไปดูพงศิษฐ์คัมภีร์ไหม ฮะ
เริ่มงานเขาเริ่มเริ่มแล้ว
ไปไหม
ไม่รู้
คืนนี้แหละ
พรุ่งนี้
คืนนี้พงศิษฐ์คัมภีร์ อ่ามาบ้านกรวดครับ
ปลาอย่าเสี่ยงระเบิด
งาน
ไม่ได้ไงมัน
เครื่องเคลือบพันปีครับ
มันไม่คุ้มหรอกมันชีวิตไปทิ้งเลย
ไปตอนนั้นไปปีหนึ่งไอ้พาลูกไประเบิดลงเลยไม่ไปเลย
ไม่กูว่าลูกปืนวัยเด็กน้อยวัยรุ่นมันยิงกันโอ้โดนมันมูตัวงานเข้า
เหรอ อืม
ตัวลูกหลงก็ซวย
ว้ายลูกปืนมันทะลุในทะลุหนึ่งเลย
ตายฟรีอีก
เป็นไรนนท์ อ้าว อะไรวะ อย่างรวย
โตเลยเยอะจังเลย
พี่ขุดตอไงตอไม่หมด
ว่าผมข้ามดำ
ฮะ
พี่ขุด
อันนี้ได้ข้าวมาจากอุบลครับ ข้าวพี่เดชเอามาฝาก ก็แซ่บดีดิข้าวอุบลอ่ะ
เข้าไม่เนาะ
วันนั้นแม่เอาข้าวมาทำไมมันดำใช่ไหม แม่เอามาให้
ข้าว ฮะ
แม่เอามาให้มาจากสุรินทร์อ่ะ
ข้าวน้ำท่วมแบบนั้นอ่ะ
เอ๊ะ
นาลึกนาเตรไปลึกนะ
มันดำดำไหม
แล้วหญ้ามันไม่งั้นก็เข้าที่นาฉันที่มีแต่หญ้านา แต่ถ้าเข้าเม็ดข้าวดำๆแสดงว่าข้าวน้ำท่วม
อืม
แต่เพียงแต่ติลิ
โอ้ บรรยากาศยอดเลยเนี่ย แจ๋วเลยหุงข้าว แบบนี้ย่างหนูแบบนี้ เออ เห็นไฟแบบนี้นึกถึงเลยร้อนๆอย่างนี้เนาะตาลไปหว่านปลาตามห้วยเนาะ
ตามโครงตาม
ตามคลองอ่ะเอ้ยแล้วก็ ถอนเหล้าขาว
เขาจะ
ทำน้ำจิ้ม
ที่ใบไงเนี่ยแบบเนาะ
เผ็ดๆหว่านปลาแล้วก็มาเผาเยกิน
เดี๋ยวไปเหนื่อย เอาด่ากันต้องไปเราให้โร
โอ้แซ่บ
มันกินมันไม่ไม่อันนี้เลยพี่มันกรีด
แซ่บเลยครับเห็นแบบนี้เนี่ยบรรยากาศนี้ นึกถึงข้างๆนี่เป็นคลองน้ำแล้วก็หว่านปลากัน สี่ห้าคน เอามาขึ้นมาเผาทำน้ำจิ้มกินเออ เหล้าขาวคนใหญ่เออ แซ่บแซ่บ
มดหรือว่าเรา เติมพลัง
เติมพลัง นั่นพูดถึงก็ นี่พูดถึงก็มีเลยเว้ย
เติมอาหาร
มีมีซุกไว้ในใต้เตียงด้วยรึบ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อ่า
อืม อ
รสชาติไม่เคยเปลี่ยนื
ม
เหล้าขวดใหญ่มันอร่อยกว่าเหล้าขวดเล็ก
อืม
เหล้าขวดเล็กก็กินเพราะมันแทงคอไปไงหรอก
บอก
เหล้าขวดใหญ่เนี่ยมันนุ่มเลย
โอ้
ต้องใส่ต้องกินขวดใหญ่ทุกวันแล้วแบบนี้นั่นละเนาะ ขวดเล็กไม่ได้เลย ร่างกายมันจะเสียหมด
กดเล็กไม่ได้ร่างกายเสีย
ใช่ มันเหมือนแรงกว่าขวดใหญ่
อืม ปกติก็มีแต่ขวดใหญ่เองไม่ใช่ป่ะ
ขนาดเลย พูดถึง
โอ้ไปซื้อมาไปขวดหน่อยไปเลย ไป ไปซื้อมาหน่อยนนท์ไปซื้อหน่อยดิ
โอ้เมียนอ่ะ
น่ะ
กูตั้งขาเตียง
เมียนป่ะ โอ้มีอยู่นี่หว่า จะเป็กจักโบกนะพอกินข้าวเสร็จนะ
นั่นเลย
อ๋อไอ้มอสมาทันกินข้าวอยู่นี่ล่ะ อย่า
มันไปถ่ายมันเครื่องมั้ง
เออ ไปตรอย นี่ครับพวกถุงยางพวกอะไรไปอยู่ตรงไหน เราก็เก็บเผาให้หมดเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้ อยู่ตรงไหนก็เกลื่อนตรงนั้นแหละ
อาจจะเราอาจจะอยู่ได้ดมหมดสกอตตุกเกียทานเอามาเพลทเนี่ยคุณเซอร์หมดรือจะยิงเนี่ย
เนี่ยไปดูแผ่น พี อี หน่อยมีติดกระบะไหม โอ้ดีเลยไม่ต้องแสะเลยนี่ ต้องแสะไหมนนท์ โอ้แจ๋วเลยเว้ย บายเลย บายเลยดูอะ อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปหาข้าวกินนะ สุกแล้วมั้ง เออหาข้าวกินมา ซับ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 บ่นี่
ซับซับมันถึงจะน่ากิน
เนาะ
ดูแดงสวยจังวะ นี่แหละเขาย่างเตาแบบเนี้ยไฟไฟถ่านมัน
หืม ตัวตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียมั้งเดี๋ยวนี้
โอ้ มันจะเสียบเลยนี่
คลายยังปูนตัวเมียมีแต่คลายยังใส่อยู่นะเนื้อมัน
เสียบเสียบเสียบเลยไปน้องเลยมานี่นี่
มันอ้วนหนูตัวเมียอ้วน
อันนี้ผัดกะเพราครับ
ยิงโดนหนักมากเลยตีมัน
นี่ กับหนูย่างครับโอ้ยหนูนาของแท้ได้นี่ แม่นหนูเลี้ยงเนี่ย
แกะถุงไหมหรือแกะหมดเลย
ของแท้
แกะถุงก่อนนะ
อะไร
เรามาจากโบกดิเหรอ
เก็บไว้ทำไม ครับ
อยู่ไหน อยู่ใต้ใต้เตียงอยู่ใต้เตียง
เอาใส่เตียง ล้างแก้วก่อน
ต้องใส่จักโบก
ใคร
ถึงจะเสียบ
ใครใครจะมาตกบุก
โอ้พี่อันนี้ไม่ต้องแกะหรอก นี่พ่อ จิ้มอยู่
อันนี้คุณอาจารย์บีซื้อให้นะ
หืม
เอามาอัดให้
จาระบีโหลดหมดยัง
อย่าง
ฮะ
เดี๋ยวตลอด
เอาในหลังนี้ไม่เห็นมีแล้ว
ไม่ใช่มันติด
ผมเอาไปนู่นมาแล้ว
ใช่มันติดแมคโครไปบ่
เออ
ของแท้
เอ้ยเสียงนี่มันได้เสียบแต่ว่า
เสียงก็เปิดแบบนี้
โอ้แก้วขึ้นหน่อยเถอะเนาะ นี่มา โบก ตัว
ของแท้
ตันไม่ไม่ไม่
ว้า
ไม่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 ผมไม่กิน
อือของแท้
เอา ซับนี่ล่ะเนี่ยโทรศัพท์เป็นนี่
ดูล้างหน่อย
อู้ทุนใหญ่เลยปะ ตาเอาอะไรยิง เป็นเก็บบ่
ใช่ นี่ยิงดูตรงเนี้ย
แต่เอาใหม่ด้วยดิน
หลุดมาเนี่ย
อืม
เข้าไปในเยอะจะออก
ฮะ
ดินเข้าในเยอะเลย
ทิ้งไหมกัน
นิ้วไม่เอานะ
อืม เสียบเลยวะ เฮ้ยจองน่องด้วยนี่นี่นี่ นี่จองน่องด้วยนี่นี่ นี่
ผ่านกินหัว
ของแซ่บเลย หมอตาลทำน้ำจิ้มอยู่ครับ ใส่ชูรสไปหนึ่งช้อนโต๊ะเคยมีแซ่บบ่
ห้าบาทอะใส่ชูรสอะ
หืม
ห้าบาท
ห้าบาทเลย
ใส่ลายเซฟลาย
อือ
ต้องส่งปูนหรือเปล่า
ยี่
อืม
เสียงยางบ่
อืมอย่าง หนัก
เอาเลยพี่น้องเด้อ มีทำน้ำกันด้วยนี่ นี่นี่นี่
เรา จะกัดตัดมือพี่แล้วนะ
โอ้ อืม
หนูนี่มันตายเพราะน่องมันหาย
นี่
ใจเย็น
อืม อร่อยครับ ว่าต้องมีอย่างมากมาย
มันไม่ใช่ที่เก็บ ไอเรามันขยันถอนขนอ่ะมันอร่อยหนูเวลาถอนขนอ่ะถ้าลนเอาเลยมัน
อืม อร่อยอร่อย
มันไม่ค่อยอร่อย
ไม่เช้าสงสัยแกเกะไม่ถึงครับ
อะไร
เห็นพี่เห็นแต่พี่จะเอิร์ธ
อ๋อไอกระจก
ตายกันมาสูงเนอะ
มัดสูงลงไปกลัวหมามันเอาไปก่อนเว้ยหมาเยอะเลย
อืม อร่อยพี่ อร่อยอร่อยแจ๋วเลย
กลัวหมามันยืดเอาไปหมด เออมันเนาะ
อืมมันดี
จะพามาไม่ค่อยมีมันเลยแต่มันมันดำเนื้อมันอะมันอ้วน
อืม กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ
โอ้กินหนูได้ตลอดปีตลอดชาติเลยเนาะไปตอนได้กินทุก
อืม